ทำไม
ทำไม
ทำไมเธอถึง
ทำไมเธอถึง
สูงกว่านี้สิ
จะตบผมทำไมครับพี่นิกกี้ครับ
ตบไม่ได้ซะแล้วไอ้เมาส์
เป็นพระ
คนสมัยนี้นะอยากจะดังในวงการเนี่ยมันต้องเป็นกันเองจะมาคีบลุกเป็นพระเอกอะไรเงี้ยแล้วโดนตัวไม่ได้ตบไม่ได้ไม่ได้แล้วถ้ามึงอยากกลับมาเกิดณชั่วโมงนี้ต้องพึ่งพี่คนนี้เท่านั้น
อ๋อ
เข้าวงการมาตั้งแต่เด็กจนถึงอายุ31ทำอะไรมานะก็ดังหนังก็ได้100 ล้านปล่อยเพลงมา
ครับ
MV เนี่ย60-70 ล้าน
โอ้โห
แล้วตอนนี้คนเขาฮือกันในเมืองทองเขาฮือกันเลยนะว่าศิลปินคนเนี้ยกำลังมากินกาแฟอยู่ในเมืองทองเขามากินกาแฟเนี่ยตอนนี้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์
เป็นใครวะ
โอ้หวังว่าเขาจะยังไม่กลับไปนะครับพี่นิกกี้
แล้วนะ รีบไปรีบไปเพราะคนแชร์ในทวิตเตอร์ขึ้นเทรนด์เลย
ครับ
ตามแมปเลย
อ่อนน้อมถ่อมตนนะเพราะเขาไม่ชอบคนไอ้ก้าวร้าวครับ
ครับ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 
เดี๋ยวกล้องจับตามไปนะพี่นะ
ตื่นเต้นว่ะใครว่าแล้วเสือกไม่บอกด้วย
ดังมากดังมาก
ไอ้พวกนี้โกบอยว่าสายแรปเปอร์แน่เพราะนิกกี้ช่วงนี้มันชอบแรปเปอร์อยู่กับเมาส์
แล้วคนที่มา feat กับเขานะโอ้โหยอดวิวเยอะเขาอีกไอ้ร้านกาแฟข้างหน้าครับโกเลี้ยวซ้ายครับ เบาๆเขาคุยงานอยู่เปล่าเข้าไปไหว้พี่เขาดิ
เข้าใจป่ะ คุยเรื่องเข้าใจป่ะแล้วก็เดี๋ยวค่อย้แรปกันเข้าใจป่ะ
โอ คุณแจ็ค สวัสดีครับ
แจ็คเพื่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่หน้าคุ้นๆมึงเป็นดาราเก่าปะเนี่ย
โอ้ใช่ใช่ครับใช่ครับพี่
โอ้ยดับไปนานเลยนี่อะไรไอ้วง KUY ว่าแต่ก่อนมึงอะ
อ๋อ BOI ครับ
ก็ดังอยู่นะอยากกลับมาเกิดเปล่า
ครับ อยากครับอยากครับ
จับมือหน่อยดิ เฮ้ย
เพื่อนแล้วทำไมมาร้านเนี้ยเขากินกาแฟธรรมดาทำไมเพื่อนกินเนี่ย
กูกินไม่ได้ไอ้กาแฟชงมือกูต้องเครื่องของตาบัก
โอ้เพื่อน
มีอะไรป่ะ
ไม่เห็นเพื่อนงานเยอะไงช่วงนี้โทรไปเพื่อนก็
ไม่ได้ออก YouTube ไม่ได้ว่ะเพราะว่านี่คุยงานคอนเสิร์ตกันอยู่
โอ้โหตั้งแต่ร้องไห้อะพอออกยูทูบไม่มาเลยอะ
มีไม่
ตั้งแต่เพื่อนร้องไห้อะ
มีอะไรป่ะ
ข้าไม่เห็นเดี๋ยวมีงานต่อแต่ว่าเพื่อนจะทำเพลงใช่ไหมครับแล้วพี่แวนโก้ก็ดังไงเก็บทรงไม่อยู่อะไรอะ
เอากูไปพีเปล่า
ก็เนี่ยครับจะมาขอถ่ายพวกพี่สองคนครับ
เดี๋ยวช้ำไอ้นิสัยรวยเบาแล้ว
แต่ลงก่อนพี่วิวสู้พี่ไม่ได้เลยใช่ปะ
พี่จะ70แล้วอ่ะยอดวิว
70 ล้าน
70 ล้านวิวใช่
อุ้ยไม่เล่นมุกด้วยไม่เล่นมุก
มีอะไรไหมอ่ะเข้าเรื่องเลยอะไรไงเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปต่อ
ไม่ครับคือตอนนี้ครับยอดวิว YouTube ผมเบาแล้วครับแล้วผมก็เลยคิดว่าอยากทำเป็น
ครับ ออแกไนท์ครับ
organize อ่ะแต่ว่าคิดว่าจะสร้างผลงานอยากเริ่มต้นจากทำคอนเสิร์ตให้พวกพี่สองคนนะครับ
ครับ
มึงมาถ่ายกูเนี่ยก็อย่างต่ำเนี่ยมีหลักล้านยอดวิวอ่ะ เดี๋ยวกูช่วยให้ก็ได้แต่ยังไม่มีอารมณ์ตอนนี้กลับไปก่อนไป
คุณแจ็คครับ
ว่า
เอางี้ได้ไหมครับผมรู้มาว่าความฝันของคุณแจ็คอะอยากมีคอนเสิร์ตใหญ่เหมือนบอดี้สแลมเหมือนโปเตโต้ที่จัดที่อิมแพคอะอันนี้ว่าเราก็รู้จักกันมานานนะเพื่อนจำได้ไหมว่าตอนที่เพื่อนดังอะเพื่อนยังจะมาฝากผมโปรโมทอยู่เลยอะตอนนี้เพื่อนดังแล้วอะเพื่อนเล่นคอนเสิร์ตให้ผมได้ไหมผมอยากทำแบบเขาเรียกว่า big project อะ
ครับผม
คอนเสิร์ตอะไรคอนเสิร์ตใหญ่ใช่ไหม
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตใหญ่ครับ
ใช่ครับคอนเสิร์ตใหญ่เลยครับอิมแพคครับ
พี่แจ๊คครับอิมแพคเมืองทองครับผม
เออกูเล่น Impact ได้ถ้ามี Impact โอเคแต่ถ้าไม่ใช่ Impact เป็นงานแบบโชว์ ปิดแบบ50 คนไม่เอา
พวกปิดวิกเลยไม่เอา
มึงกระจายตั๋วไปเดี๋ยวกูไปเล่นให้แต่วันนี้กูขอซ้อมเลยขอเล่นแบบเต็มๆเลยวันนี้ที่ Impact
โอ้
ไม่เป็นไร
บุญแล้วไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
แจ็คขอบคุณมากนะพี่
บุญแล้วพี่แจ็คครับขอบคุณครับ
พี่แจ๊คครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับแจ็คครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณมากนะครับพี่โก้ขอบคุณนะครับผมก็
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่โก้พี่โก้ขอบคุณครับ
ให้พรคือทีน
ขอบคุณครับพี่โก้ขอบคุณครับ
สู้มึงดูวิวกูไว้100 ล้าน
อะ
มึงยังห่าง
น้อยล้านคืออะไร
อ๋อ
ไปเปิดรอที่ Impact แล้วเดี๋ยวกูไป
เราไปรอพี่
คอนนี้ที่
ขับไป
เขาดีกว่า
กูเตือนก่อนนะไปประชุมกันให้ดีๆ
ครับ
ครับ
ว่ากูจะมาแล้วกูดื่มน้ำเอเวียงเท่านั้น
งั้นเดี๋ยวผมไป standby รอนะ
ทำตัวดีๆนะอยากกลับมาดังอ่ะ
ครับครับพี่ใหญ่โตครับ
ได้
แรปไล่มันไปดิ
เฮ้ยมึงไปไหนมึงก็ไปอันนี้พี่แจ๊คเขาขวัญใจประชาชนไทยเข้าใจไหม
มึงพูดอะไรมึงไงโก้
ส่งไวไหมส่งไว
เฮ้ยทุกคนนี่คือครั้งแรกที่เราได้เป็น organize แล้วมึงทำอะไรอะ
เฮ้ย
ทำอะไรอะ
ทำอะไรฟังลูกพี่เขาก่อนสิ
เอาคุณแจขอโทษครับ ครั้งเนี้ยเราจะมาจัดคอนเสิร์ตให้พวกเขาที่ Impact Arena เมืองทองธานี
วันนี้ได้ประสานกับทีมงานเมืองทองอิมแพคเมืองทองธานีมาแล้ววันนี้เราเตรียมการเรียบร้อยไหมครับ
ยินดีนะแล้วพี่โต้งดูแลเรื่องอะไร
การครับผม
ความปลอดภัยความปลอดภัยต้องมา เบนป้ายคอนเสิร์ตไวนิลมีไหม
ใหญ่โตครับใหญ่โตครับ
ใหญ่โตครับไอคนข้างหลังคุมเสียง
คุมเสียง
ส่วนคนนี้คือทำอะไร
ดูแลเรื่องน้ำดื่มพี่เขาน้ำธรรมดาพี่เขาไม่กิน
ครับ
สั่งแล้วครับ
กินเอเวียงน้ำแร่เท่านั้นของพี่แจ็คแฟนฉัน
ครับ
เมาบำบัดอารมณ์พี่เขาเพราะพี่เขาศิลปินอารมณ์ศิลปิน
ครับ ครับผมเข้าใจครับ
บางครั้งเขาไม่สบายใจเขาก็อารมณ์ไม่ดี
ครับครับ
ดูแลให้ดีอย่าผิดพลาดนะ
ครับผม
ฮัลโหลครับพี่แจ็คพี่แจ็คถึงแล้วไปแล้วพี่แจ็ค ไปแล้วพี่แจ็คแฟนฉันเลยเร็ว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 แล้วพี่แจ็คแฟนฉัน พี่แจ็คสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่แจ็คครับ
สวัสดีครับพี่แจ็คครับพี่แจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ กันคนอะไร
ดูคนหน่อยดูคนหน่อยเฮ้ย
เชิญครับเชิญครับเคลียร์ทางเฮ้ยเคลียร์ทาง
เคลียร์ทางหน่อยเคลียร์ทางพี่แจ็คหน่อยเฮ้ยเคลียร์ทางหน่อย
เคลียร์ทางเคลียร์ทาง
สองเพลงแล้วไปนะเพราะว่ากูมีไปโชว์อื่น
เคลียร์ทางเคลียร์ทาง เอาเวลาน้อยครับ
ไอเบียร์เดินนำดิ
เคลียร์ทางหน่อยเคลียร์ทางหน่อย
น้อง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 เคลียร์เคลียร์น้อง
เคลียร์ทางเฮ้ยเฮ้ยเคลียร์เคลียร์
นี่กูกลับ
เคลียร์ครับพี่แจ็คครับ
กูเล่นแล้วตี
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เฮ้ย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 เวลางานเวลางานเชิญครับพี่ไม่ได้ไม่ได้เชิญครับ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
บอกแล้วว่าอย่ามาล่ม
พี่ ลงมาลงมาเร็วให้พี่แจ็คหน่อยเร็ว
ลงมาลงมา
ไม่ได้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 พี่แจ็คหน่อยเออเคลียร์ทางไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่แจ็คแฟนฉันมาแล้วครับพี่แจ็คแฟนฉันมาแล้วครับทุกคนพร้อมนะครับ
ลงไม่ได้ ออกไปออกไป ถอยถอยถอยทุกคนถอย
แล้วเข้าข้างในป่ะอิมแพคอ่ะไอ้งานใหญ่ๆอ่ะ
ทุกคนพร้อมนะครับยิ่งกว่าครับเพราะว่าถ้าจากข้างในไม่พอครับ เฮ้ยพี่แจ็คมาแล้วพี่แจ็ค
เชิญครับเชิญครับต่อไปให้พี่แจ็คนะครับ
ไหนบอกอิมแพคข้างในไอ้สัตว์ เอาดีๆกูไม่เอา
เดี๋ยว
กูบอกอิมแพคโปเตโต้บิ๊กแอสเขาเล่นข้างในกันมึงวงกูมาเล่นเหี้ยตรงนี้เนี่ย มีรับเชิญแล้วแบนโก้นะ
พี่โต้งพี่โต้งตามแวนโก้มาหน่อยแวนโก้เป็น guest พิเศษให้คนเห็นนะ
ครับ ลุยรถเบียร์
guest พิเศษ
อีก3 นาทีไม่เริ่มไม่กลับแล้วนะ
พร้อมไหมครับพี่แจ็คพร้อมไหมครับ
เอานะ
ก็
ทำไมเธอถึงใจร้ายกับฉัน ฉันไปทำอะไรให้เธอปวดใจ ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไป หาใคร ห้ามเท่าไรตัวเธอยิ่งไปจากฉัน
เฮ้ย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 ยังไงวะ
บอกตัว
เฮ้ยเฮ้ยจะเอาไงจะเอาไงอ่ะ จะเอาไงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้
เฮ้ยจะเอาไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย เฮ้ย เฮ้ย เล่นเล่นไปเลย
โอ้พี่แจ็ค
เดี๋ยวก่อนครับ
พี่แจ็คครับแจ็คครับ
กูบอกว่าเวลาวงกูมาเล่นอย่าตีกันไง
พอครับพี่เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ครับ
คนดูแค่สองคนมึงยังตีกันเลยไอ้สัตว์
ไม่ได้ครับพี่แจ็คผมไม่รู้เขาเชื่อพี่แจ็คครับช่วยบอกให้คนหยุดตีกันหน่อยครับพี่
เฮ้ยถ้ามีอีกทีไม่ได้นะ
อย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกันไม่ตีกันครับไม่ตีกัน
ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ ครับก็ดีใจนะครับวันนี้ที่คอนเสิร์ตนะครับวันนี้เราจะจัดแบบเป็น limited นะครับก็คือเอาแค่แฟนๆนะครับที่ชอบผมนะครับตอนนี้ก็มีแค่ทั้งหมด1 2 3 4ได้คนละกี่ร้อย เดี๋ยวเริ่มมาเลยนะครับเพลงนี้นะครับเกิดมาพวกหักครับ
ได้ไหมครับได้ไหมครับ
แฟนคลับครับแฟนคลับ
ได้ไหมครับได้ เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจครับ100 ล้านวิวนะครับ
ตึกก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแบงค์ยี่เองเหรอ
ครับผม
ช่วยกันร้องนะครับ
มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไป ย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก ฉันคือรักแท้ที่แพ้คนใจร้า
คนใจร้าย
ยที่โดนเธอหลอก
จนแทบเจียนตาย ขายไงป้าขายไงไม้เท่าไหร่ไม้เท่าไหร่ซื้อไหมไม้เท่าไหร่เดี๋ยวพวกผมขอซื้อไม้กวาดแป๊บนึงครับพี่ครับ
โอเคโอเคป้ารู้จักวงแจ็คแฟนฉันไหม ชื่อเพลงผมอะไร
เกิดมาทำไมเกิดมาทำไม
เกิดมาเพื่ออกหักป้า
ขอที่นี่อยากฟังจบเพลงหนึ่งเพลง
คือต้องเคลียร์ก่อนเฮ้ยคือวงกูเนี่ยมาเล่นเนี่ยคือเอารถเฮียอะไรมาผ่านนี้ก็ได้เหรอ
กาดครับคุณ
ไปดูดีๆนี่กั้นลงกั้นรถ
ไม่มีแล้ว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 แน่ๆไม่มีแล้ว
อันนี้ก็คือเพลงเกิดมาเพื่ออกหักเมื่อกี้เล่นจบไปแล้วแต่อีกเพลงหนึ่งอันนี้แบบพิเศษไม่เคยเล่นที่ไหนเล่นที่แรกนี่
เฮ้ย
เพลงใหม่เลยเหรอ
ทิ้งเราทำไม
โอ้โห
มี featuring ด้วยเป็นแรป
เกตนะพี่โต้งเกตอ่ะให้เกตอยู่หลังเวทีพี่โต้ง มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยโต้งไอ้เหี้ยกูบอกอย่าให้คนเห็นเกตไงไอ้สัส
การมา
การมาดูแลความปลอดภัยหน่อยครับ
เพลงต่อไปนี่คุณดู MV ผมยัง
ดูไปนิดเดียว
รู้ไหมว่า MV ผมพระเอกคือใคร
หมา
แต่ผมเนี่ยก็คือจะร้องก็ต่อเมื่อมีหมาคุณต้องหาหมาไหมผม
หมามา
ไม่เหมือนนะดิหมาหล่อไปอ่ะ
หมาหล่อมากเลย
หมาหล่อไปงั้นเอาอีกตัวหนึ่งบอยมา นายย่นมา
หมาไม่ใส่เสื้อนะชีวิตจริงอ่ะ
โอ้
โอ้โห
โห
นี่ไหนลองทำหน้าย่นหน่อย โอเคแต่เพลงต่อไปนี่คือชื่อเพลงทิ้งเราทำไมนะครับก่อนลากันนะครับผมเพลงนี้นะครับมีแรปเปอร์มาแรปด้วย
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
จริงครับเฮ้ยโอ้ยเอ้ยเมาส์มานี่นี่
ครับครับครับพี่แจ๊คครับ
นวดนิดนึง
ครับครับครับ
ไม่ถึงอะเอาให้มันถึงๆดิ
ครับครับครับ
เอาขึ้นให้มันถึงๆเลย
โอเคครับครับ
โอเค
บอก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวเขานวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ไปหมดล็อกแล้ว เพลงต่อไปนะครับทิ้งเราทำไมนะครับเดี๋ยวช่วยกันร้องพร้อมๆกันครับผม
ความหมายเพลงนี้คืออะไร
คนเราเนี่ยจะชอบคิดว่าผู้ชายเนี่ยฟันแล้วทิ้งแต่จริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงเนี่ยก็ฟันผู้ชายแล้วสามารถทิ้งได้เหมือนกัน
โอ้โห
ผมเนี่ยโดนทิ้งมาผมก็เลยบอกว่าทิ้งเราทำไมอ่ะคุณสิงโตร้องกันเลยครับ
แล้วความจริงในโลกที่
โหดร้าย
ได้ทำลายชีวิตคนคนหนึ่ง เธอทำลายจิตใจ คนที่รักเธอได้ ไม่เข้าใจ ที่เธอทำลงไป อยากรู้
ที่เธอไม่รักเป็นเพราะฉันหรือเป็นเพราะใครใครทำเธอหวั่นไหวเธอถึงได้
ไป จากฉัน คำตอบที่ได้รับคือเธอหมดใจ ได้ฉันแล้วไปมีใหม่ แล้วมาทิ้งเราไปทำไม โปรดอย่าเห็นฉันเป็นแค่ลม ที่พัดมา
เอาแวนโก้ขอต้อนรับแวน
โก้
แวนโก้มา แวนโก้
แวนโก้หลับไอสัตว์
ไม่ตื่นเหรอ
ไม่ตื่น เอาแวนโก้มาแล้วพวกเราแวนโก้มาแล้วเฮ้ยเร็ว
ฉันเป็นแค่ลมที่พัดผ่านไม่มีอะไรให้เธอชอบเธอบอกว่าเราคบกันต่อไปเขาไม่มีทางที่จะไปรอดที่หน้าตาจะดูอัปลักษณ์ยังไม่หล่อธรรมะเธอไม่ต้องไม่เหยียดไม่หยามน้ำหน้าอย่างฉันถ้าเธอมองฉันแค่ภายนอกฉันเป็นเหมือนควายอยู่ในคอกที่โดนเธอหลอกให้ใจไปเหมือนกับไปมีดที่มันที่พี่อกเหมือนอยากเห็นฉันขาดใจตายฉันมีให้เธอแค่ใจใจแต่เธอไล่ฉันบอกไปและสิ่งสุดท้ายที่ยังสงสัยอยากรู้ว่าเธอทิ้งเราทำไม
คอนเสิร์ตเหี้ยอะไรเนี่ย
จบแล้วไปพวกเรากลับบ้าน ไปจบแล้วไป
อ้าวจบแล้วเหรอ
จบแล้วไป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 
ไปไหนกันหมดแล้ว
ขออนุญาตนะคะคุณแจ็ค
ครับ
ค่าสถานที่ค่าสถานที่ค่าสถานที่ค่ะ
ค่าสถานที่คืออะไร ไอ้เหี้ยนิกกี้มันให้ผมมาเล่นคอนเสิร์ตมันบอกขอร้องผมมันไปกราบผมไม่เกี่ยวกับผมเลย
ไม่ใช่คุณแจ็คจัดเองเหรอคะ
ผมไม่ได้จัดอ่ะคุณแจ็คแฟนฉันคุยเขาเลย เท่าไหร่ค่าเท่าไหร่
1 ล้านบาท1 ล้านบาท1 ล้านบาท
1 ล้านแค่ย่าเฮียเนี่ยนะ โอ้ใครจะมาจัดเนี่ยพี่เอาจริงสมมุติว่าถ้า Impact เนี่ยใครจะมาจัดงานเนี่ยติดต่อได้ทางไหน
02 833 4455 ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคผมให้โปรโมทแล้วกันนะเพื่อนนิกกี้เขาจัดการให้ขอบคุณนะครับ รอดแล้วไม่ต้องเสียเงินแล้วเราไม่ต้องจ่ายเงินแล้ว
ค่าแบรนด์พวกกูครับ
ค่าแบรนด์พวกกู
300,000 กว่าบาท แจ็คไอ้เหี้ยนี่แอมก็ 20,000 แล้ว สองตัวก็ 40,000 แล้วเอากูเก็บใครอ่ะ แบงค์20บนพอไม่คอหรอกไอ้เหี้ย
มึงแรปแข่งกับเพื่อนกูไหมมึงคนละบาท
แล้ว พูดยังไม่ชัดเลยสัตว์
เอาสัตว์เหี้ยรอยสักก็เยอะไอ้
มึง
หมามึงโดนกูต่อยที่หน้าสันดานหมามาเก็บที่
เขามีปืนเขามีปืน
เดี๋ยว
ขอโทษครับพี่
เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไร
มันเป็นแรปมัน
เป็นแรปเหรอ
โอ้แต่พี่เดี๋ยวผมเอาให้แล้วกันถือว่าช่วยผมแล้วกันพี่นะเมื่อกี้ผมเห็นพี่อยู่ขับผ่านม้าลายพี่ สั่นนี้เลย
เดี๋ยวแว่นไม่ได้แล้ว
ฝาก subscribe ช่อง Nickynachat มากด sub กันนะครับแล้วทุกคนจะสนุกจนหลับฝากเพลงพี่แจ็คด้วยนะครับทิ้งเราทำไมเขาเพิ่งโดนทิ้งไปมาให้กำลังใจคอมเมนต์กดถูกใจโอเคใช่เลย
เก็บทรงไม่อยู่อีกสักที
เก็บไม่อยู่ทำไมมันเมาอย่างนี้โดนไปสองสามที่โคตรดีรู้เรื่องเลยทำไมมันเมาอย่างนั้น
พอแล้วพอแล้วเขาไม่ฟังเพลงกู เพลงมึงดัง ขอบคุณนิกกี้มากขอบคุณโคบอยขอบคุณพี่เบียร์มากๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
สารฝันสารฝัน
สารฝันแล้วได้นะ